เฮ้ยพี่
อะไรวะ
กระเป๋าเงินใครอ่ะ หู อย่างเยอะแบ่งกันนะพี่
เฮ้ย
อยู่แถวนี้พอจะเห็นกระเป๋าสตางค์ตกอยู่แถวนี้ไหมครับ
อันนี้อ่ะพี่
อ๋อใช่ครับเป๋าพี่เองขอบคุณมากครับน้อง
เดี๋ยว
ครับ
แย่ว่ะพี่
เออดิ
ทำยังไงกันต่อไปดีวะ เฮ้ยพี่
อะไรวะ
กระเป๋าเงินใครอ่ะ
เอามาดูดิ
โอ้ย โห อย่างเยอะ แบ่งกันนะพี่
เฮ้ย ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะ ถึงเรายังไม่มีตังค์อ่ะ เราก็ไม่ควรเอาของใครนะเว้ย
ขอโทษครับ
เดี๋ยวรอเจ้าของเขามาเอาดีกว่าเผื่อเขากลับมา
ครับพี่
นี่ เอ่อน้องครับโทษครับ อยู่แถวนี้พอจะเห็นกระเป๋าสตางค์ตกอยู่แถวนี้ไหมครับ
อันนี้อ่ะพี่
อ๋อใช่ครับเป๋าพี่เองขอบคุณมากครับน้อง
เดี๋ยว
ครับ
ผมจะรู้ได้ไงว่ากระเป๋าตังค์ใบนี้มันเป็นของพี่ พี่ลองบอกผมหน่อยดิว่าข้างในมีตังค์เท่าไหร่มีอะไรบ้าง
ถ้าจำไม่ผิดในกระเป๋าตังค์ผมมีเงินเหลือประมาณพันเก้าแล้วเศษตังค์อีกนิดหน่อยครับอ่าที่สำคัญ มีหวยครับพี่ข้างในมีหวยอยู่สามใบผมซื้อเองพี่ อ่าใช่เลยพี่ของผมครับ
มี
อ่ะนี่กระเป๋าตังค์พี่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โห
คราวหน้าคราวหลังอะพี่ระวังดีๆหน่อยนะครับอย่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้แบบนี้อีก
ขอบคุณครับนี่ถ้าไม่ได้พวกน้องนะเอางี้ คิดว่าเป็นสินน้ำใจแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับพี่พี่เก็บไว้เถอะถ้าเกิดพวกผมอยากได้ตังค์อะ ผมเอากระเป๋าสตางค์ตั้งแต่ทีแรกแล้วพี่
น้องเป็นคนดีมากๆเลยนะเนี่ยถ้าสังคมเรามีคนอย่างน้องเยอะๆนะโอ้ยสังคมเราเจริญมากๆเลยนะครับขอบคุณน้องมากๆนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
โอ้
เดี๋ยวครับ
ครับน้องมีอะไรพี่ช่วย
พี่พอจะมีผมยืมสัก สองร้อยไหมครับพี่พอดีพวกผมสองคนน่ะ ไม่มีเงินกันเลยครับพี่ทำงานตรงนี้มาจะเป็นปีแล้วครับไม่ได้เงินเลยครับพี่ แม่ก็มันป่วยผมพวกผมอยากกลับบ้านครับ
แล้วทำไมน้อง ไม่ออกอะครับเป็นอย่างเงี้ย
ออกไม่ได้หรอกครับพี่ถ้าพวกผมสองคนลาออกอ่ะ ผู้จัดการก็จะไม่ให้เงินพวกผมสักบาท
เฮ้ย ผู้จัดการครับ
เอาอะไรเนี่ยเอามึงสกปรกของพวกมึงออกไป
เงินเดือนพวกผมนะครับ
ไปไหนก็เจอแต่พวกมึงสองคนเนี่ยน่ารำคาญจริงเลยที่กูกำลังเพิ่งถอยรถใหม่นะเพราะฉะนั้นเงินของพวกมึงสองคนอะรอไปก่อน
เฮ้ยไม่แต่พวกผมก็ต้องใช้เงินนะครับผมมีลูกมีเมียนะครับผู้จัดการ
อะไรแล้ว
แม่แม่ผมก็ป่วยนะครับ
นั่นมันเรื่องของพวกมึงไม่ใช่เรื่องของกู น่ารำคาญจริงเลยเดี๋ยวก็เรียกรปภเลยเนี่ย
เฮ้ย คุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะไปไล่เขาสองคนอ่ะ เขาอ่ะมาทำงานเอาเงินกลับไปเลี้ยงครอบครัวของเขาคุณรู้ไหมว่าเงินน่ะมันสำคัญแค่ไหนสำหรับเขาแล้วคุณยังมาไล่เขาออกไปอีกคุณยังมีหน้าเป็นคนอยู่ไหม
อ้าวเฮ้ยแล้วมึงเป็นใครเนี่ยมาสั่งสอนกูในที่ของกูเฮ้ยรปภไปไหนมาลากพวกแม่งออกไปดิ
รปภเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรปภ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าผมมีอำนาจแค่ไหนแล้วคุณน่ะมีสิทธิ์แค่ไหนมาไล่ผมออกไปแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ป้อมเหรอครับผมตู่นะครับ ครับพี่ป้อมพี่ป้อมรีบไปเช็คเลยนะครับตอนนี้ว่าบริษัทของพี่ป้อมเนี่ยตอนนี้พนักงานเขาได้เงินเดือนหรือเปล่าหรือว่าเงินมันไปเข้าใครหมด ผมบอกให้เลยว่ามันมีการทุจริตแล้วพนักงานของพี่ป้อมแบบไม่ได้รับเงินเดือนกันมาหลายเดือนแล้วพี่ป้อมรีบไปเคลียร์เรื่องนี้ให้จบเลยนะครับแล้วถ้าจบเมื่อไหร่ค่อยมาคุยธุรกิจที่เราคุยกันกับผมทีหลังเข้าใจนะครับพี่ คุณรู้ไหม ที่เขามาทำงานกันอยู่เนี่ย เขาอยากจะได้เงินกลับไปเลี้ยงครอบครัวกลับไปทำงานเงินสำคัญกับเขามากแล้วคุณมาทำอย่างนี้เดี๋ยวผลกรรมมันจะกลับคืนไปที่คุณแน่นอน
เฮ้ย เงินเข้าแล้วพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยจริงด้วยว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเรามีเงินกลับบ้านแล้ว
อุ้ย กลับบ้านแล้ว เงินกลับบ้านแล้วพี่ เงินกลับบ้านแล้วพี่
ครับพี่
ขอบคุณครับ
เพื่อเป็นการแสดงความดีใจนะ พี่มีของฝากให้น้องกลับไปให้ครอบครัว เอาไปแบ่งกันก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วพี่ยินดีตั้งใจทำงานตั้งใจเป็นคนดีแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นวันนี้พี่ไปก่อนนะ
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีนะน้อง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห เฮ้ยเรามีเงินกลับบ้านแล้วมีเงินไปให้แม่แล้วไอ้น้อง
อุ้ย